สวัสดีครับผม สวัสดีช่องปูเค็ม Channel ครับผม วันนี้เรามากินอาหาร Fast-food อีกแล้วครับผม กับร้านลุงเหยินครับผม
เย็น
ลุงเหยินหรือลุงหยิกไม่รู้อ่าน นี่ครับผมบรรยากาศร้านครับผม ตอนนี้เรามากับคนสวยเหมือนเดิมครับผมทักทายหน่อยก็ทักทักทักทายกล้องหน่อยเร็ว
ค่ะ
ครับผม ก็เมนูเราสั่งไปแล้วครับตอนนี้เมนูครับผม อันนี้เป็นเมนูรวมหมดเลยครับ ทั้งน้ำและเครื่องดื่มแล้วก็อันนี้จะเป็นไฮไลท์ครับผม อันนี้เป็นซี่โครงครับผม อาจจะมี full size ครับผม half size full size ก็ห้าเก้าเก้าครับ half size ก็สามร้อยสามสิบเก้าบาทครับผม อาหารก็มีเป็นพวกแบบ big size ครับผม มีพวกเบอร์เกอร์สเต็ก แล้วก็เป็นไฟราย ก็จะมีเป็น half size half size ก็มีเป็นพวกสเต็ก อ่า chicken wing Onion wing ครับผม แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายด้วย ครับผม นี่มีเบอร์เกอร์ชุดใหญ่ครับผม ลูกใหญ่เลยแปดเก้าเก้า ผม อันนี้จะเป็นอ่าสเต็กครับผม standard เป็นเบอร์เกอร์ standard ทั่วไปครับผมหมูสเต็ก อ่า sirloin medium rare well done ครับผม แล้วแต่สตังค์จะสั่งเลย อ่าเฟรนช์ฟรายอ่า fish and chips อะไรมีครบหมดนะ นี่อันนี้จะเป็นพวกพวกปลา มีแซลมอน มีอกไก่ครับผม ไก่ spicy อันนี้ก็จะเป็นสเต็กเหมือนกัน นี่จะเป็นสเต็กปลา fish steak ครับผม เครื่องดื่มมาเสิร์ฟครับผม อันนี้ก็จะเป็นอ่า noodle เป็นพวก อาหารประเภทอาหารประเภทเส้นครับผม พวกมาม่าผัดครับผมไวไว มีมาม่าเกาหลีด้วยครับ มาม่าเกาหลีไข่เยิ้มครับผมซุปเปอร์มาม่าลุงเหยินนะผม แล้วก็จะมีพวกผัดขี้เมาลาซานญ่าสปาเกตตี้อะไรพวกนี้ครับผม อันนี้จะเป็นพวกสลัดละข้าวสลัดนะครับผมก็จะมีสลัดผักสลัดไข่สลัดแฮมครับผม แล้วก็จะมีข้าวผัดด้วยครับผมข้าวผัด ข้าวผัดแฮมข้าวหมูนุ่มผัดพริกไทยดำครับผมก็ข้าวผัดทั่วไปครับผม อันนี้จะเป็นของแบบของ ของกินเล่นครับผมเป็น snack ครับผม อันนี้อะไรครับผม
สปาเกตตี้ครีมซอสแฮมเห็ดค่ะ
ครับโอ้โหน่ากินเลยครับเนี่ยมาแล้วครับคนสวยสั่งมาแล้วอ่ะ เออ
เอาสไปซ์ไหมคะ
เอาค่ะ
สไปซ์เอาไหม
สไปซ์สักแก้วค่ะ แล้วก็มีเสิร์ฟเพิ่มเติมครับเป็นมันบดครับผม อือหือกลิ่นหอมมาเลยครับผม
กินค่ะกินค่ะ
ไหนลองชิมมันบดหน่อยนี่รสชาติเป็นไงมั่ง ครับผม อืม
มันบดของน้อง
นิ่มๆเลยครับผม นี่ครับผมมันบด เยิ้มๆเลยครับผม
กินค่ะกินค่ะ
ลองชิมดู อืมรสชาติจะออกเป็นเครื่องเทศครับผม รสชาติจะกินเหมือนเหมือนทรงเครื่องครับมันบด ไม่ต้องเคี้ยวเลยครับกลืนได้เลย
มันบดน้อง
อืม รสชาติดีครับจะขอชิมสปาเกตตี้หน่อยครับผมคนสวยขอชิมหน่อยนะ ขอรีวิวอาหารร้านนี้หน่อย
เล่นขาว
ปึ๊บ ตักเส้นลำบาก
ๆนี่ค่ะเอา
ชิมแค่น้ำออกก็ได้ครับผมลองดูรสชาติเป็นไง
เอา
อืม
ฮะ
รสชาติก็เหมือน รสชาติก็เหมือนอ่าสปาเกตตี้ทั่วไปครับผม อันนี้เหมาะกับเด็กมากครับเด็กๆกินได้ฮะ อืม รสชาติดีครับผม กินลื่นคอนะฮะก็ถึงคิวอาหารของผมแล้วครับผมที่ผมสั่งเบอร์เกอร์ครับผมเป็นหมูบดนะครับผม with เฟรนช์ฟรายครับผม มีปักไม้มาเรียบร้อยด้วยครับผม
แล้วเราจะกิน
เราเปิดดูครับมีอะไรมั่งปึ๊บเบอร์เกอร์ชีสครับผม ขนมปัง หมูบดครับผมแล้วก็ข้างล่างก็เป็นขนมปังเหมือนเดิมไม่ได้วิไม่มีผักเลยครับผม
นอกจากจะนี้
ก็มีก็มีเฟรนช์ฟรายครับผม อ่ะลองกินดูรสชาติเป็นไงบ้างคะ
มันเป็นมันฝรั่งค่ะ
พนักงานครับขอซอสด้วยครับผม ซอสพริกซอสมีไหม เออ อาหารฟาสอาหาร Fast-food เนี่ยต้องกินคู่กับ ซอสนะครับผม เอซอสก็มาแล้วครับผมมีซอสมะเขือเทศครับ tomato sauce แล้วก็อ่า chili sauce ครับผมเป็นซอสพริก นี่ครับผม